สวัสดีค่ะราศีกันย์ ผู้ที่เกิดในวันที่ 14 กันยาถึง 14 สิงหา ราศีกันย์ ดวงในเดือนสิงหาคม 2568 ดูเพื่อเป็นความบันเทิง ดูเพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัวอาจไม่ตรงทุกเรื่องก็ได้นะคะ มาดูพลังงานของชาวราศีกันย์ เดี๋ยวแม่หมอเลือกไพ่ให้ก่อนนะ เลือกไพ่ให้ก่อนทั้งหมด 10 ใบ ท่านใดนะคะ ลัคนาราศีกันย์อยากส่องชาวราศีกันย์เชิญค่ะ แล้วก็ชาวราศีกันย์เองก็เข้ามาดูได้เลยนะ ดวงในเดือนสิงหาคม พลังงานของราศีกันย์ The World The World ดวงมหาเศรษฐี ดวงจะได้รับมรดกนะจ๊ะ ดวงมีบุญ หนังเหนียวนะ ถ้าพูดเป็นภาษาชาวบ้านคือดวงเนี้ยหนังเหนียวตายยาก ดวงเนี้ยมักจะพ้นเคราะห์พ้นโศก มีแต่ความสุข ดวงเสวยสุข ดวงเป็นคนที่จะต้องทำบุญทำทาน ดวงเป็นคนที่จะต้องปฏิบัติถือศีล คือเรียกว่าดวงเนี่ยจะต้องอยู่ในสิ่งที่ดีๆ ดวงนี้จะต้องอยู่กับสิ่งที่ดี สิ่งที่เป็นมงคล อย่างเช่นการตั้งใจทำมาหากิน ดวงนี้ไม่เหมาะกับพวกเรื่องอะทั้งหลาย เรื่องอะทั้งหลาย อบายมุข อโคจร อเวจี อะไรอย่างเงี้ย อะทั้งหลายนี่เกี่ยวข้องไม่ได้เลย มันจะดึงให้ตกต่ำ มันจะดึงให้ลำบาก มันจะดึงให้ชีวิตเนี่ย ไม่พบกับความสำเร็จ ไม่พบกับความเจริญ นะ ดวงนี้นะ ให้อยู่ถูกที่ถูกทางแล้วคุณจะเป็นผู้ที่มีโภคทรัพย์มาก เป็นผู้ที่มีบุญญาธิการ มีบุญช่วยเหลือ คือสามารถช่วยเหลือคนที่ตกทุกข์ยากไร้ได้เลยอะ ดวงเนี้ย คือมีบุญมาก เห็นไหม ดวงเป็นผู้เสียสละ ดวงเป็นผู้ให้ ดวงนี้ไม่ต้องคาดหวัง ให้แล้วให้เลย นะ ไม่ต้องคิดเยอะ คือหมายถึงว่าเวลาทำบุญหรือว่าทำอะไรเพื่อใคร ไม่ต้องมาคิดหรอกว่าเขาดีหรือไม่ดี ทำเท่าที่พอเหมาะ ทำตามสมควร ทำให้มันแบบสมน้ำสมเนื้อ แล้วคุณจะได้รับความสุข ความรุ่งเรืองในชีวิต ดวงของราศีกันเนี่ยนะ ถ้าคุณเป็นผู้ให้ คุณเป็นผู้เสียสละ คุณจะได้รับสิ่งที่ดีตอบแทนมาอย่างคาดไม่ถึง นี่คือพลังงานของชาวราศีกันย์ ใครที่คิดไม่ดี เขาก็จะแพ้ภัยต่อตัวเอง โดยที่เราไม่ต้องไปต่อต้าน โดยที่เราไม่ต้องไปทำอะไรเลย นี่ Queen of Wands ความสำเร็จมาถึง ความสุขมาถึง ความก้าวหน้ามาถึง เรื่องเงินเรื่องโชคลาภไม่ขาดสำหรับชาวราศีกันย์ แต่เหนื่อยหน่อย เก้าไม้ เวลามีเงินเยอะๆเวลามีงานเยอะๆนะมันอีลุงตุงนัง พยายามจัดระเบียบให้ตัวเองให้ดีพยายามแบ่งเวลาพักผ่อนด้วย เวลางานเยอะเงินเยอะ จะป่วยไม่ใช่อะไรเพราะว่าไม่มีเวลาพักผ่อนสำหรับชาวราศีกัน เดือนนี้มีโอกาสได้รับ มรดกของมีค่าของสวยๆงามๆ ไพ่ตึกพังมาแล้ว ระวังเรื่องของความเจ็บป่วยแบบกระทันหันอย่างที่แม่หมอบอกนะคะรับงานเยอะทำงานหนัก นอนน้อยนอนไม่พอ ดูแลสุขภาพไม่ดีเท่าที่ควรก็เดี้ยงได้ง่ายนะคะเดี้ยงง่าย ไพ่สองดาบ ไพ่สองดาบ ไพ่สองดาบนี่ก็คือว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ไม่ว่าใครจะแบบ แซะจะแงะ จะเกลียดจะอะไรยังไง ปล่อยผ่านค่ะปล่อยผ่านทุกเรื่องให้ปล่อยผ่าน เพราะว่ามันไม่ได้กระทบกับชีวิตเรายกเว้นซะว่าเรา เอาใจลงไป เกี่ยวข้องกับเกมที่มันเกมประสาทอะที่แบบทำให้เราประสาทเสียทำให้เราแบบเครียดทำให้เราแบบวิตกกังวลด้วยลมปาก ด้วยคำกระแนะกระแหนด้วยคำอิจฉาด้วยพลังงานที่แบบ คนที่ไม่สมดุลกับเราคนที่ไม่ เป็นแบบเดียวกับเรา อย่างเช่นเรา เป็นคนขยันทำงานกับคนขี้เกียจ มันก็เคมีมันก็ไม่ได้แล้วนะพูดถึงว่าอะไรแบบนี้ นะพลังงานของชาวราศีกันจะต้อง แกร่ง แกร่งแล้วก็ก้าวข้ามผ่านสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายทั้งปวง นะคะ มีอีกอย่างหนึ่งมีเกณฑ์ที่จะ ได้รับนะคะ มันมีไพ่ Queen of Cups แล้วก็ The Fool อย่าประมาทในชีวิต ช่วงนี้มีเกณฑ์ได้พบเจอ พายุนะคะ น้ำท่วม ดินโคลนถนนลื่น อุบัติเหตุ เมื่อเกิดภัยธรรมชาติให้หลบอยู่ในที่ปลอดภัย ไพ่ก็บอกแบบนี้นะคะ หรือว่าอย่ามีหนี้มีสินนะคะ อย่าไปเกี่ยวข้องกับอะไรที่มันจะแบบทำให้เราจะต้องขึ้นลงขึ้นศาล เรื่องที่มันจะเป็นทุกข์โทษตามมา ให้ชาวราศีกันระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องเอกสารสัญญาด้วย อย่าไปค้ำประกันใครที่มันแบบเสี่ยงๆเจ็ดดาบ รู้หลบเป็นปีก รู้หลีกเป็นหาง เพื่อนกินเพื่อนกัน เพื่อนลากไปลงดิ่งจมเหวอะไรอย่างนี้อย่าเด็ดขาด ต้องฉลาดต้องรู้จักเลือกสิ่งดีๆให้กับตนเอง สำหรับชาวราศีกันแล้วคุณจะรอด แล้วคุณจะ มีความสุขค่ะ10ถ้วย คือเดือนสิงหาคมเนี่ย มันจะมีทั้งดีและไม่ดีเข้ามาในชีวิต แต่เราต้องรู้จัก คัดเลือกเข้ามาในชีวิตไง คุณจะได้เจออะไรหลากหลาย แต่ไม่ใช่ผู้อื่นเลือกเรา เราจะต้องเป็นผู้เลือก สิ่งใดที่ไม่ดีเราก็ถอยห่าง สิ่งใดที่มันจะกระทบกับเราอะค่ะ The Tower ให้ถอยห่าง ระวังของเสียด้วย ของตกหล่นของหายด้วย ระวังคนในครอบครัวเจ็บป่วย ก็ดูแลใช้ชีวิตอย่างมีสตินะจ๊ะทุกคนชาวราศีกัน ตึกพังนี่อีกอย่างหนึ่งบางทีอาจจะบ้านเสียได้ซ่อมบ้าน ก็ได้ ทำงานบนที่สูงให้ระมัดระวังการพลัดตก ใช้อุปกรณ์หรือว่าการเดินทางการทำอะไรก็ตามระวัง จะบาดเจ็บจากการทำงานให้ระมัดระวัง คือให้เซฟตัวเอง อย่าทำงานคืออย่างเช่นทำงานที่สูงก็อย่าเสี่ยง อะไรเขามีอุปกรณ์ให้ป้องกันให้ระวังก็ป้องกันซะ อย่างตึกพังนี้เขามีเรื่องของความเจ็บป่วยแบบกระทันหัน ก็เวลามีลมฟ้าอากาศลมพายุฝนตกหนักอะไร ก็ให้อยู่ในที่ปลอดภัยกัน อย่าอยู่ในที่เสี่ยงที่มันจะทำให้สุขภาพเราเสีย เรื่องอุบัติเหตุด้วย อย่าขับรถเร็วอยู่บนท้องถนน แล้วก็เรื่องของหาย อย่าพกเงินทองของมีค่าเยอะ Tower นี่มีอีกอย่างหนึ่งระวังโจร ระวังมิจฉาชีพ ระวังภัยจากคนที่ไว้ใจไม่ได้นะคะ ส่วนในเรื่องความรักแม่หมอมองว่าความรักมันเป็นทางไกล The World มันมี The Fool มันมี Queen of Cups คุณจะผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะสำหรับชาวราศีกันในเรื่องราวของความรัก นะ คุณอาจจะเจอคู่ช้าสักหน่อย แต่คุณจะได้มีคู่ครองค่ะ คุณจะได้มีคู่ครองที่ดี10ถ้วย บางครั้งคู่ครองก็มาในรูปแบบของ การทำงาน มันมี Queen of Wands การทำงานจะช่วยให้ มันเป็นพรหมลิขิต ไม่ใช่จะช่วย การทำงานอาจเป็นพรหมลิขิตอันหนึ่งที่ทำให้เจอคู่ 10ถ้วย ท่านใดที่แต่งงานแล้ว ท่านใดที่แต่งงานแล้วก็จะมีบุตรสมใจ ส่วนท่านใดที่ความรักดีอยู่แล้วชีวิตคือ10ถ้วย เจริญรุ่งเรืองมากยิ่งมีบุตรยิ่งร่ำรวย ส่วนใครที่กำลัง ผิดหวัง ผิดหวังคือเขาไม่ใช่คู่ คุณจะเจอคู่ที่เนี่ย The World ฟ้าส่ง ฟ้าส่งเทวาส่งคู่สร้างคู่สมที่เป็น10ถ้วย จะได้แต่งงานจะมีครอบครัวบางท่านแต่งงานช้า ราศีกันบางท่านแต่งงานช้าค่ะ ส่วนในเรื่องของเงินเดือนสิงหาคมระวังค่าใช้จ่ายแบบช็อตฟิล ขอให้เก็บเงินเก็บทองให้ดี ใช้จ่ายยามจำเป็น อย่าใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายก็พอ ขอให้ร่ำรวยทุกท่านนะ ชาวราศีกัน พบกันใหม่ในคลิปถัดไปขอบคุณมากสวัสดีค่ะ